สวัสดีครับพบกับผมปีชาอีกเช่นเคยครับในรายการสระว่ายน้ำพูดได้ by WinWinPool ครับพบกันอีกครั้งครับในเรื่องราวของโคมไฟ LED ใต้น้ำครับเป็นแบบแสง warm white ครับ36 วัตต์ 12 โวลต์ DC ครับติดตั้งสำหรับสระว่ายน้ำครับ4x10 เมตรใช้ทั้งหมด 6 โคมด้วยกันครับไฟที่เป็น LED แบบ warm white ครับให้แสงสว่างมากครับในเรื่องของความอบอุ่นตัวนี้ความเข้มข้นของสีประมาณ 3,000K ครับ การเลือกโคมไฟใต้น้ำที่ขนาดพอเหมาะนะครับให้แสงสว่างครบถ้วนแบบนี้มันจะรู้สึกสบายตามากครับและรู้สึกได้ถึงความอบอุ่นนะครับผมจะให้ดูครับแสงของโคมใกล้ๆกันเลยครับ LED 36 วัตต์ 12 โวลต์ DC ครับ 6 โคมสว่างเพียงพอแน่นอนครับสำหรับสระว่ายน้ำ 4x10 ในยามค่ำคืนครับในบรรยากาศที่อุณหภูมิลดลงครับประมาณสัก 18-19 องศาเซลเซียสแบบนี้ครับไฟแสง warm white ให้ความอบอุ่นให้ความคลาสสิกได้ดีครับสำหรับใครที่ชอบแสง warm white สวยๆแบบนี้ครับมีหลายรุ่นนะครับหลายโมเดลด้วยกัน ฝากติดตามนะครับทีมงาน WinWinPool ถ้าสนใจก็ติดต่อน้องๆฝ่ายขายได้เลยครับสำหรับผมปีชาวันนี้ครับกับโคมไฟ LED แสง warm white ครับ36 วัตต์ 12 โวลต์เอามาฝากสวยๆนะครับคืนนี้จากลาไปก่อนครับสวัสดีครับ